8 สัญญาณเตือนที่แสดงว่าร่างกายกำลังแก่มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่1นะครับร่างกายอ่อนเพลียง่าย แม้ว่าเราจะพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ตามนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ตื่นนอนขึ้นมาแล้วยังรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนเพลียนะครับ นี่ก็เป็นอาการสาเหตุส่วนหนึ่งนะครับ ที่เกิดจากการที่ร่างกายเองนะครับ มีการฟื้นฟูหรือประสิทธิภาพในการซ่อมแซมตัวเองที่ช้าลงครับ นั่นแสดงว่าเรากำลังแก่ลงครับ ข้อที่2นะครับน้ำหนักขึ้นควบคุมน้ำหนักได้ยากครับ เนื่องจากว่าเมื่อแก่ตัวลงก็จะมีการเผาผลาญที่แย่ลงครับ จึงทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาพลังงานไปใช้อย่างเต็มที่ครับทำให้น้ำหนักควบคุมได้ยากครับ ข้อที่3นะครับหลงลืมง่ายครับ ความจำแย่ลงครับจำอะไรไม่ค่อยได้ นึกอะไรไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคิดช้าลงกว่าปกติครับ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่บ่งบอกว่าเรากำลังแก่ลงครับ ข้อที่4ครับปวดเมื่อยตามร่างกายครับ โดยเฉพาะหลังและข้อครับ เมื่ออายุมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้มวลของกระดูกของเรานะครับลดลงครับ จึงเกิดการสึกหรอได้ง่ายครับ และตามมาด้วยอาการปวดเมื่อยเรื้อรังนั่นเองครับ ข้อที่5ครับผิวหนังเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเราแก่ลงนะครับ ก็จะทำให้ผิวหนังของเรานะครับ มีความยืดหยุ่นที่ลดลงครับ เกิดการแห้งกร้านเกิดขึ้นครับ รวมถึงเกิดฝ้าเกิดกระนะครับ และริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองครับ ข้อที่6นะครับภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอครับ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ เวลาเราเป็นหวัดเป็นไข้นะครับ การหายก็จะช้าลงกว่าสมัยที่เรายังอ้อๆอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันของเรานะครับ มีการทำงานที่ประสิทธิภาพที่ลดลงนั่นเองครับ จึงทำให้ป่วยได้นานครับ ข้อที่7ครับ สายตาและการได้ยินลดลงครับ พออายุมากขึ้นสายตาของเรานะครับกลับยาวขึ้นนะครับ และประสาทหูของเราครับ ก็จะได้ยินช้าลงครับทำให้ว่ามีการตอบสนองเวลาที่คนเรียกครับ สังเกตบางทีเรียกแล้วไม่ค่อยหันครับ นั่นแหละเรากำลังแก่ครับ ข้อที่8ครับ สมรรถภาพทางเพศลดลงครับสำหรับผู้ชายเองครับก็จะพบว่าองคชาตนะครับก็เกิดการไม่แข็งตัวนะครับไม่สามารถสอดใส่ได้ครับและสำหรับผู้หญิงเองนะครับก็เกิดปัญหาคือช่องคลอดแห้งครับอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนะครับ ดังนั้นควรที่จะต้องหาทางรักษาและป้องกันครับ